ความหมายมงคลของผู้ที่เกิดวันจันทร์ ดาวประจำวันคือพระจันทร์ สัญลักษณ์ของความอ่อนโยน ความนุ่มนวล และอารมณ์ความรู้สึก สีประจำวันคือสีเหลือง พระประจำวันปางห้ามญาติ พระยืนยกพระหัตถ์ขวาขึ้นเสมอพระอุระ แบพระหัตถ์ไปข้างหน้า หมายถึงการไกล่เกลี่ยความสงบสุข และการห้ามไม่ให้เกิดความขัดแย้ง ลักษณะเด่นของคนเกิดวันจันทร์ มีเสน่ห์ทางการพูด ช่างเจรจาอ่อนโยน และเข้ากับคนง่าย มีความคิดสร้างสรรค์ รักศิลปะ และชอบความสวยงาม อารมณ์อ่อนไหว ขี้สงสาร และรักความสงบ มักมีจินตนาการสูง มีสัญชาตญาณดี อาชีพที่เหมาะกับผู้ที่เกิดวันจันทร์ งานด้านการสื่อสารและการเจรจา นักการตลาด นักประชาสัมพันธ์ นักขาย พิธีกร นักพูด เพราะพูดจาเก่ง มีเสน่ห์และโน้มน้าวใจคนได้ดี งานด้านศิลปะและความคิดสร้างสรรค์ ศิลปิน ดีไซเนอร์ นักแต่งเพลง นักเขียน เหมาะกับความคิดสร้างสรรค์และอารมณ์สุนทรี งานด้านการบริการและการดูแล ธุรกิจโรงแรม ร้านอาหาร การท่องเที่ยว งานบริการลูกค้า เพราะเข้ากับคนง่าย มีน้ำใจและอ่อนโยน งานด้านสุขภาพและการเยียวยา แพทย์ พยาบาล นักจิตวิทยา ครูสอนโยคะ เพราะขี้สงสารรักการช่วยเหลือผู้อื่น งานที่เกี่ยวข้องกับเด็กและการศึกษา ครู นักบำบัดเด็ก ผู้ให้คำปรึกษา เพราะมีความเมตตาและใจเย็น วันจันทร์หมายถึงวันแห่งความอ่อนโยน ความสงบ และศิลปะ คนเกิดวันนี้เหมาะกับอาชีพที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสาร ศิลปะ การบริการ และการเยียวยา เพราะมีทั้งเสน่ห์ความคิดสร้างสรรค์และหัวใจที่อ่อนโยน